Forza ADV Xmax มี 3 รุ่นนี่แหละที่ผมมองอยู่ อุ้ย Xmax แดงฮะ Xmax แดง Xmax แดงอีกแล้วครับคันเมื่อวานเดิมๆนะ วันนี้เจอคันแต่งฮะ สวัสดีวันที่ 2 ของการทำงานนะวันนี้มีภารกิจครับมาส่งนักเรียน โอ้รถเยอะมากฮะ ตอนนี้เวลา 7:08 น.ฮะ อุณหภูมิ 28 องศา เมื่อวาน 27 วันนี้ 28 วันนี้ก็ ครึ้มเหมือนเดิมครับเช้านี้ โอ้ครั้งหน้าเนี่ย ADV ครับ ADV 350 รุ่นนี้ก็ผมก็เคยมองอยู่นะ Forza ADV Xmax มี 3 รุ่นนี่แหละที่ผมมองอยู่ ไปดูในศูนย์นี่มันสวยนะ แต่พอมาเจอตัวจริงเนี่ยผมว่ามันยังไม่โดนนะ ดูไฟท้ายเขาสิ ไฟท้ายมันเฮ้ยรถไฟมาอีกแล้ว หรือว่า ไม้กั้น มีปัญหาหรือเปล่าอะ แต่ไม้กั้นลงอยู่นะ บางที ถ้าไม้กั้นไม่ลงแปลว่า ไฟเนี่ยมีปัญหาแล้วครับ ระบบไฟขัดข้อง ทุกวันนะตรงนี้ แต่วันนี้น่าจะมาจริงฮะ มาแล้วครับเสียงแตรมาแล้วเฮ้ยไม่ใช่สิเสียงบูด QSY ฮะ QSY
ว้าว
ว้าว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  โอ้รอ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  วันนี้ไปทางลัดดีกว่าฮะ วันนี้เราจะใช้เส้นทางลัดนะ เส้นทางนี้เหมาะกับ ADV มากฮะ แต่ของผมเป็น Forza นะ Forza ก็ไปได้ครับเส้นแบบนี้ ระบบโช้คก็ไม่ได้ขี้เหร่ ระบบเครื่องยนต์อันทรงพลังของมัน ชิวๆอยู่แล้ว วันนี้ระบบ traction จะได้ทำงานไหม เฮ้ยผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ มันก็นิ่มอยู่นะ ล้อที่ค่อนข้างใหญ่ยางใหญ่ ผมว่ามันโอเคนะ บรรยากาศถนนเลียบทางรถไฟฮะ บรรยากาศดีฮะ แต่ไม่แนะนำให้มาครับเพราะว่าทางค่อนข้างเปลี่ยวฮะ สำหรับผมมาได้ครับเพราะผมไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว <laughs> พูดไป ไม่ใช่อะไรครับผมใช้เส้นทางนี้บ่อย แต่ถ้าคนไม่เคยมาก็ไม่แนะนำฮะ ถ้าผู้หญิงจะมาคนเดียวนี่ไม่แนะนำเลย อันตรายฮะอันตราย วันนี้ผมจะเปลี่ยนเส้นทางฮะ ผมจะใช้เส้นทางฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ก็อาจจะติดไฟแดงฮะอาจจะนานหน่อย โอเคครับไปได้ครับ โอ้ยก็ปิดทางนะก็ปิดทาง เขาปิดทางแล้วฮะ โอ้ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ โอ้ยเขาปิดทางแล้วอ่ะ ไม่น่าเลยทางมันดู โล่งๆยังไงไม่รู้ เนี่ยทางมันดูแบบว่ารถไม่ได้ใช้อ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาปิดทางนะ เป็น พื้นที่ส่วนบุคคลเหรอหรือว่ายังไง มันเป็นพื้นที่ทางรถไฟครับการรถไฟ จริงๆทาง ถนนเลียบทางรถไฟเนี่ยเขาก็ไม่ให้เข้านะจริงๆอ่ะ แต่ก็ ยวนๆกันไปฮะ จริงๆเขาปิดไว้เลยตรงนี้เขาไม่ให้เข้าเลย แต่น่าจะออกตอนที่รถไฟ ชนกับเด็ก3 ขวบครับตอนนั้น นี่ครับเวลารถไฟมารถก็จะติดอย่างนี้แหละ คือมันต้องรอฮะต้องรอ เฮ้ยฟอร์ซ่าก็ไม่เลวนะทุกคน โชคใช้ได้อยู่นะเดิมๆเนี่ยนิ่มอยู่นะ โอ้ ADV ฮะ ADV คันเมื่อกี้เจออีกแล้ว ว่าสวยไหมทุกคน ผมว่าไฟท้ายมันเล็กไปนะ รถราคาเกือบ 200,000 นะ ไฟท้ายเล็กมากเลยนะ รถยิ่งแพงไฟท้ายยิ่งเล็กนะ อย่างพวกบิ๊กไบค์อย่างเงี้ย ไฟเลี้ยว LED ไฟเลี้ยวสว่างใช้ได้นะฮะ แต่มันยื่นออกมานะไฟเลี้ยวมันนะ ยื่นออกมาผมมองว่ามันยังไงอะ มันอาจจะไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่ได้นะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว แต่ถ้าเป็นรถสไตล์แนวนี้เขาก็จะออกแบบมาแบบนี้ฮะพวก ADV 160 ADV 350 หรือว่า
Okay.
XADV ไฟเลี้ยวก็จะยื่นออกมาฮะ มาถึงอีกแล้วฮะจุดนี้ โอ้ยวันนี้ขี่ตาม ADV เลยฮะ จุดนี้ก็ต้องรอหน่อยฮะต้องรอหน่อย เพราะว่ามัน ค่อนข้างจะอันตราย เผลอ พรวดพลั้งไปเนี่ย เรียบร้อยฮะ ขิดแน่นอน ไป โอ้ไม่รู้มีที่แทรกหรือเปล่าฮะ โอ้วันนี้รถเยอะรถเยอะรถเยอะ เต็มพิกัดเลยครับวันนี้ รถเยอะจริงๆ ตอนนี้น้ำมันผมก็หมดไป1ขีดนะ ขี่ได้แล้ว61กิโล โอเคฮะ ไฟเขียวแล้ว วันนี้รถเยอะว่ะ เยอะกว่าเมื่อวานเยอะเลยฮะ อันนี้ยี่ห้ออะไรทุกคน แลมเบตต้าไหม ไฟท้ายอลังการมากนะ ใครจะแซงให้เขาแซงไปฮะผมก็ หลบก่อน
Okay.
คือถ้าแซงอย่างนี้ถ้า รถสวนมาเนี่ยเรียบร้อยเลยนะทุกคน <laughs> อาจจะเป็นการมาทำงานวันสุดท้ายของคุณก็ได้ฮะ แซงทางโค้งฮะมีที่ไหนมีที่นี่ฮะอมตะซิตี้ชลบุรี ผมก็ทำเวลาได้ดีครับตอนนี้ 7:16 นาทีฮะ มีเวลาอีก15 นาทีฮะสบายๆ เดี๋ยววันนี้เราจะเจอคันไหนบ้างจะเจอ Xmax อีกไหมวันนี้ เมื่อวานเจอ Xmax แดงฮะ จัดว่าหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียว เดี๋ยวต้องหลุดสองแยกนี้ไปก่อนฮะถึงจะสามารถแซงได้ เพราะว่ารถเข้าซอยข้างหน้าเยอะอยู่ ถ้าแซงไปเนี่ยเห็นนะรถเขาเลี้ยวแล้ว เอ้าตาอ้วนนี่หว่า โอ้โห ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมีเวลาอีกเยอะ แยกนี้ก็อันตรายแล้วเนี่ยเวลาเราแซงไปเนี่ยเจอรถเลี้ยวข้างหน้าเนี่ยเรียบร้อยเลยฮะ มีอีกหนึ่งแยกฮะผ่านแยกนี้ไปแล้วก็แยกมาบสามเกลียว อุ้ย Xmax แดงฮะ Xmax แดง Xmax แดงอีกแล้วครับคันเมื่อวานเดิมๆนะ วันนี้เจอคันแต่งฮะ มันก็หล่อเหลาเอาการอยู่นะ แต่ไฟหน้าลุงเขาเนี่ยมองมาแล้วมันเหมือนอะไร <laughs> มันเหมือนลุงอ่ะลุงเศร้าๆยังไงไม่รู้ ไม่รู้สิผมคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าใครคิดแบบผมไหม มันเหมือนคนแก่คนแก่เศร้าอ่ะ <laughs> มันไม่เหมือนตัวเก่าตัวเก่ามันจะดูคมๆหน่อย ดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นแบบหน้าตาแบบ เหมือนไปโกรธใครมาอะไรประมาณเนี้ย ถ้าตัวใหม่ก็จะออกแบบว่าเศร้าๆฮะ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนี่ Forza กับ Xmax นะ Xmax ผมว่าหน้าตาเหมือน Predator ฮะนี่ Predator ส่วน Forza เนี่ยเหมือนเอเลี่ยนฮะ หน้าเขาจะยาวๆนะ Forza ส่วน Xmax ก็จะเป็น Predator ฮะ Predator ตอนที่แยกเขี้ยวฮะ
Okay.
เหมือนไหมผมว่าเหมือนนะ แล้วก็เป็นคู่กัดคู่ปรับกันด้วยครับขนาดในหนังก็ยังเป็นคู่กัดกัน พอมาของจริงก็ เป็นคู่แข่งกันนะ Forza กับ Xmax ตอนนี้ก็คู่แข่งกันมีแค่2รุ่นนี้นะที่แข่งกัน ในรุ่น300แต่ Xmax เนี่ยตัว 2023 เนี่ย ค่อนข้างหายากอยู่ครับช่วงนี้แต่ Forza เนี่ยผมว่ามันเยอะไป เยอะไปดูแล้วก็น่าเบื่อมองเห็นบ่อยก็น่าเบื่อ แต่ถ้า Xmax เนี่ยนานๆเจอทีฮะ มันก็จะตื่นเต้นหน่อยฮะโอ้โหขนาดนั้นเลย ผ่านแยกนี้ไปก็ หมดแล้วฮะ รอให้คันนี้เลี้ยวก่อนนะฮะ โอเคครับผ่านแยกนี้ไปได้แล้ว นี่คือความวุ่นวายที่อมตะซิตี้ชลบุรีนะ ต้องด้านนะแต่ละคนต้องด้านนะไม่งั้นก็ใช้ชีวิตลำบากนะ ใครมี skill สูงก็แทรกไปฮะ ใครที่เรื่อยๆไม่รีบแบบผมก็ ชิวๆแบบนี้ 7:21 น.ฮะ คุณมีเวลาอีก9 นาที อีกครึ่งชั่วโมงก็เผื่อไว้กินข้าวฮะ เผื่อไว้เวลาเดินไปที่ทำงาน นี่ก็เกือบบวกไปแล้วครับเมื่อกี้ คันหน้านี่ก็มาเร็วมากครับ PCX คันนี้ ต้องมองซ้ายมองขวาเลยดีครับเพราะว่ารถผมยังใหม่ฮะยังไม่อยากเป็นรอย สภาพรถแต่ละคนนี่เห็นนะ เหมือนผ่านสงครามโลกมาฮะ ไม่มีเวลาล้างครับช่วงนี้ฝนตก
Okay.
ขนาดผมเนี่ยเป็นคนที่รักรถมากนะ เห็นรถขี้เหร่ไม่ได้เปื้อนไม่ได้ต้องล้างอะ แต่ช่วงนี้ไม่ไหวจริงๆครับฝนตกทุกวันเลย ต้องรอวันหยุดด้วยนะ จะได้ล้าง เปิดไฟเลี้ยวหน่อยฮะ เตรียมจะเข้าสู่โซน B
Okay.
ที่จริงมันเลี้ยวไปฝั่งนี้ไม่ได้นะมันไม่ได้นะคันเมื่อกี้เขาเลี้ยวเห็นไหม ไอ้คันนี้เขาก็นึกว่าจะเลี้ยวตรงนี้ไงเขาก็เลย ไม่คิดจะชะลอไงไอ้คันนั้นก็เลี้ยวเฉยเลยเมื่อกี้เกือบบวกอะไรเห็นไหม บ่อยครับตรงนี้ เนี่ยฝั่งนี้ก็ย้อนศรเหมือนกัน ทุกวันนะ แล้วก็มีคนเอาไปประจานด้วยนะไปประจานในเพจด้วย แต่ก็ทำอะไรพวกเขาไม่ได้ฮะ <laughs> เพราะว่ามันต้องทำอ่ะ ถ้าไม่ทำก็ อาจจะทำงานสายฮะ โอ้โหใครมาดูดบุหรี่เนี่ยเหม็นบุหรี่มากเลยฮะ พวกขับรถนะครับขับไปด้วยดูดบุหรี่ไปด้วยนี่มัน โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ